สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะฮะเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมก็รอบจะส่งวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยมีใครกันบ้างนะครับวันนี้ก็มีสองท่านนะ ก็มีของคุณพลวัฒน์นะฮะเป็น ซี แซด เจ็ดห้า เอ็กซ์ อาร์ สอง แมกกาซีนลูกค้าเก่าด้วยใช่ไหมครับสั่งไปหลายกระบอกแล้วด้วยนะนี่กระบอกที่สามที่สี่ได้แล้วนะประมาณนี้แล้วก็กระสุนของคุณวริศ X นะครับหรือว่าน้อง X ของเรานั่นเองนะครับจัดกระสุนลางเกนหรือว่า ลูกกระสุนของโอคุซานนะครับดูยังไงนะครับก็นี่นะครับ O L A O Z K นะครับ O Z K โอคูซานคิงนะครับผมนะ ก็เป็นกระสุนแบล้งค์กันนะครับจะใส่กล่องลาแกนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบของปืน ซี แซด เจ็ดห้า เอ็กซ์ อาร์ ประกับ Cerakote ไม้แท้นะครับพร้อมลูกห้านัดสองแมกกาซีนกันดูนะครับนี่นะครับสองแมกกาซีนของแท้นะฮะ ตัวนี้นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับมาฟังเสียงสไลด์กันดูนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะแน่นและตึงมากนะครับผมตึงมากเลยนะครับเสียงค่อนข้างที่จะไพเราะนะครับเมื่อเราขึ้นลำโอ้โหดูนะครับเสียงโลหะที่มันตกกระทบกันนะครับค่อนข้างที่จะแข็งและแน่นมากๆนะครับพุ่งโพกบอกเลยนะครับเรามาดูเรื่องระบบ safe นะครับเป็นระบบ safe คู่นะครับไม่ว่าจะปรับด้านขวามือซ้ายมือนะครับปรับได้หมดนะครับเรามาดูเรื่องระบบ safe นะครับเมื่อเราปรับขึ้นไปแล้วนะครับไม่สามารถลั่นไกได้เลยนะครับไม่สามารถลั่นไกได้เลยนะครับปรับลงมานะครับลั่นไกได้นะครับ double action ได้เลยนะครับ double single ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกับปลอกเงินที่ผมแถมให้ลูกค้าแล้วกันนะครับผมนะ อ่าสามนัดนะครับผมจะลองคัดกระปอกเงินสามนัดนะครับ กระสุนที่ใช้ในการคัดคือกระสุนที่ผ่านการยิงแล้วนะครับเพื่อ safety หรือว่าเป็นการป้องกันการลั่นของปืนนั่นเองนะครับผมแม็กค่อนข้างจะแข็งนะแล้วก็ใส่ยากนะครับผมจะต้องกดช่วยนะครับกดตูดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันเลยนะครับสามนัดนะครับ Axa ซี แซด เจ็ดห้า Compact หนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับปลอกสุดท้ายนะครับผมแรง recoil นะครับจะต้องใช้แรงดันแก๊สของกระสุนนั่นเองแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับคัดออกมาได้นะครับแล้วก็เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะแบบมี magazine นะปรับ safe ขึ้นไปนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับเห็นไหมปรับลงมาลั่นไกได้ double action ได้นะครับ double single ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับรีวิวระบบของคุณพลวัต นะครับของคุณพลวัตก็เป็น ซี แซด เจ็ดห้า พร้อมลูกห้านัดนะครับกล่องใส่ปืนแล้วก็กระสุนของน้อง X วลิตนะครับก็จบไปนะครับ รอบวันนี้รอบวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรืออยากเป็นลูกค้าของเรานะครับ add ไอ ดี ไลน์มาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจัดส่งนะครับหรือจะมา pre-order หน้าร้านนะครับเน้นย้ำว่า pre-order นะครับคือมาวางเงินเต็มจำนวนนะครับ นะมาวางเงินเต็มจำนวนนะครับแล้วก็ได้ของในอีกสองวันต่อไปนะสองวันถัดไปถึงจะมารับของนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอแพ็คและจะส่งให้ลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอเครอบจัดส่งวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็แพ็คเรียบร้อยแล้วทั้งสองท่านนะของคุณพลวัฒน์สมานิตนะฮะก็จะเป็น ซี แซด เจ็ดห้า สอง magazine นะฮะพร้อมลูกห้านัดปอกเงินนะแล้วก็ของคุณวลิต X นะครับผมหรือน้อง X ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นกระสุนโอคูซานใส่กล่องลาเกนนะครับผมนะหรือว่าแลเกนนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แพ็คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ